คุณสืบไทยเถื่อนนะครับ กับพวก พร้อมของกลางต่างๆนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมแล้วก็ ทีมงานก็จะมาชี้แจง รายละเอียดในคดีตลอดจนตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะ เข้าสู่การแถลงข่าว ก็อยากจะเรียนสื่อมวลชนว่า คดีนี้เป็นคดีสำคัญ และเป็นคดีที่ละเอียดอ่อน บางครั้ง เรา ไม่อาจจะเปิดเผยข้อมูลหรือรายละเอียดในเชิงลึกได้ หากคำถามใดที่ สื่อมวลชน อยากจะทราบ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ อันเนื่องจากว่าขณะนี้ สำนวนการสอบสวนอยู่ในขั้นตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้ว นะครับ เราก็จำเป็นที่จะ ไม่นำมาเปิดเผยนะครับ ส่วน คำถามใดๆที่สื่อ ถามเราสามารถบอกได้ก็จะบอก หรือจะตอบนะครับ โดยจะให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในแต่ละด้านตอบคำถามของสื่อมวลชนในสิ่งที่ ได้ทำไปนะครับ ก็เรียนย้ำอีกครั้งนะครับ คดีนี้เป็นคดีที่สำคัญมีความละเอียดอ่อน มีความเปราะบาง บางครั้งก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถชี้แจงได้มากน้อยแค่ไหน ก็เรียนไว้ในเบื้องต้น นะครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวจะให้ท่าน ผู้ช่วยโกวิท ถาวรศิรินะครับ ในฐานะ รักษาราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการสอบสวนกลางชี้แจงรายละเอียดในคดี นะครับ เชิญครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมขออนุญาตนำเรียนว่าหลังจากที่เรามีการดำเนินการสืบสวนนะครับ ก็ตามเอกสารที่แจกนะครับ ได้รับคำร้องเรียนและมีการสืบสวนตามคำร้องเรียน ครับ ก็มีการออกคำสั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการกระทำผิดเนี่ยมาช่วยราชการตามที่ท่านได้ทราบแล้วนะครับ ก็ขอเริ่มในวันที่ 22 เราได้มีการขออนุมัติหมายจับศาลนะครับ ซึ่งศาลก็ได้อนุมัติหมายจับมาทั้งสิ้น 10 คน ตามเอกสารที่แจกไปนะครับ โดยมี 1 พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ฉายพันธ์ นะครับ ตามข้อหาที่แจกไปนะครับ 2 พลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์ แล้วก็3พลตำรวจตรีบุญสืบไทยเถื่อน 4พันตำรวจเอกวุฒิชาติเอื้อสุทธิพันธ์ 5พันตำรวจโทวิทย์ม่วงนวล 6ดต.สุรศักดิ์จันเงา 7ดต.ฉัตรินเหล่าทอง 8นางสวงมุ่งเทียนนางสวงมุ่งเทียน 9นายเริงศักดิ์ศักดิ์ ณรงค์เดช แล้วก็10นางสุดาทิพย์ม่วงนวล ซึ่งผู้ต้องหาทั้ง10คนเนี่ยในหมายเลข1ถึงหมายเลข8เนี่ยเราได้รับมอบตัวมาเมื่อวันที่22พฤศจิกา จากการควบคุมตามกฎอัยการศึกเวลา20นาฬิกา แล้วก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา และก็บันทึกจับกุมในเวลาต่อมานะครับ สำหรับผู้ต้องหาลำดับที่9ถึง10เราได้มีการจับกุมตัวได้ในวันต่อมานะครับ โดยในวันที่23ได้มีการขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมอีก2คนนะครับ คือ นายชอบ ชินประภาและนางปิยพันธ์ชินประภา ในข้อหาฐานร่วมกันฟอกเงิน ผิดพรบฟอกเงินนะครับ ซึ่งจับกุมได้ในวันนั้น และต่อมาในวันที่24ได้มีการจับตัวนายเริงศักดิ์ ศักดิ์ณรงค์เดช ได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แล้วก็ได้รับมอบตัวนางสุดาทิพย์ม่วงนวล ก็เท่ากับว่าผู้ต้องหาทั้งหมดที่ออกหมายจับในวันที่22 10 ราย แล้วก็ออกหมายจับเพิ่มในวันที่23อีก2ราย ได้ควบคุมแล้วก็ได้มีการแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสำหรับรายละเอียดของการตรวจค้น จับตรวจค้นของกลางหรือตรวจค้นวัตถุต่างๆที่เราตรวจยึดได้ในสถานที่ต่างๆ15สถานที่จะขอนำเรียนเป็นวิดีทัศน์ ภาพในวิดีทัศน์ในแผ่น ในจอนะครับ ซึ่งในรายละเอียดการประกอบการบรรยายในวิดีทัศน์ผมจะมอบให้ พันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีซึ่งเป็นผู้ที่เข้าไปร่วมดำเนินการตรวจค้น แล้วก็ยึดของกลางมาเป็นผู้ อธิบายในรายละเอียดตามแผ่นฉาย ในสไลด์ครับ
อีกนิดหนึ่งนะครับ หลักฐานหรือสิ่งต่างๆที่นำมาแสดง ในวันนี้ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ที่เรา นำมาแสดงหรือนำมาแถลงได้ในวันนี้ ในส่วนที่เราไม่ได้นำมาแสดงหรือไม่ได้นำมาแถลงในวันนี้มันเป็นบางส่วนที่ มันจะต้องเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นๆอีกนะครับแล้วก็ อาจจะนำไปสู่การจับกุมเพิ่มเติมฉะนั้น วันนี้จึงเรียนย้ำอีกครั้งว่าที่สิ่งที่เราจะแถลงหรือบอกในวันนี้มันมีขอบเขตหรือมีข้อจำกัดจริงๆเพราะว่า มันผูกพันหรือเชื่อมโยงไปกับบุคคลอื่นๆซึ่งจะนำมาสู่การจับกุมเพิ่มเติมในภายหลังครับ
เชิญ
ครับขออนุญาตท่านผบ.ครับ เรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับกับผมพันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบปรามครับ ขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการตรวจค้นของกลางที่ตรวจยึดมาได้จากเครือข่ายของ พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ฉายาพันธ์พร้อมกับพวกนะครับ ซึ่งการตรวจค้นนะครับสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์มีทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้น 11 จุดนะครับ 11 จุดนะฮะอาทิเช่นนะบ้านเลขที่นะ 28/5 หมู่ 1 ถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะฮะ บ้านเลขที่ 28/164 ถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะจังหวัดนนทบุรีนะบ้านเลขที่ 26/1 นะ ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและนะต่อเนื่องกันบ้านเลขที่นะ26นะฮะ ปรากฏตามวิดีทัศน์ที่ได้นำเสนอนะครับนี่คือในส่วนของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์นะซึ่ง นะครับในการตรวจค้นนะต่างๆได้ตรวจยึดนะอายัดสิ่งของไว้ตาม วิดีทัศน์ที่กำลังปรากฏอยู่นี้ครับนี่คือลักษณะตู้เซฟซึ่งเก็บเอาไว้นะ ซุกซ่อนเป็นอย่างดีนะฮะจะเห็นได้ว่าตู้เซฟ ในลักษณะนี้มีการฝังดินนะมีการปิดบังอำพรางในตู้เซฟตรงนี้ ไว้ที่บ้านนะฮะที่บริเวณปากเกร็ดนะเป็นบ้านลักษณะเหมือนบ้านที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จอันนี้เรียกพฤติกรรมในการที่พลางไม่ให้เห็นว่าจุดนั้นเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างในการที่จะนะ เปิดให้เห็นถึงทรัพย์สินต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ ที่เก็บไว้ในตู้นิรภัยเห็นไหมมีความหนาขนาดนี้นะฮะทรัพย์สินในข้างในมีมูลค่ามากมายมหาศาลครับ นี่คือตู้เซฟอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นตู้นิรภัยมีห้องนะเหล็กขังไว้อย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้มีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สิน นี่คือตัวอย่างวัตถุโบราณนะครับซึ่งจะต้องเชิญทางกรมศิลป์และผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบอีกครั้งว่ามีมูลค่ามากมายขนาดไหนมีที่มาอย่างไรนะครับเป็นของแผ่นดินขนาดไหนนะครับ นะนี่คืองาช้างนะครับซึ่งมีมูลค่ามหาศาลนะครับได้ตรวจยึดไว้นะครับนี่คือลักษณะของวัตถุโบราณนะครับที่ตรวจพบนะในบ้าน ในที่พักนะจุดเซฟเฮาส์ต่างๆของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ครับ นะนี่คือทรัพย์สินที่ตรวจสอบนะมีพระเครื่องพระบูชาเป็นจำนวนมากนะซึ่งทั้งหมดเราได้ทำการยึดและก็ทำบันทึกนะเอาไว้นะเพื่อเป็นหลักฐาน นะครับ นี่ฮะเป็นพระสมัยโบราณนะครับนะ นี่คือ พระพุทธรูปนะฮะ นี่จะเห็นว่าเป็น ศิลปะที่เก่าแก่นะครับ นะดูจากมูลค่าทรัพย์สินแล้วเนี่ยนะฮะในส่วนของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์เนี่ยมีทั้งเงินสดเงินธนบัตรประเทศไทยเงินธนบัตรของต่างประเทศนะ ทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็น ของเก่า นะนี่คือแสตมป์ทองคำนะอยู่ในเซฟนะนี่มีมูลค่าราคาสูงมากครับมีไม่กี่ชิ้นในประเทศไทยนะครับสแตมป์ทองคำมี2ฐานอันนี้คือพวกเพชรพลอยทรัพย์สินกำไรเงินทองต่างๆนะรวมทั้งนะเครื่องเงินนะ เครื่องลายครามภาพวาดที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับใช้คำว่ามหาศาลนะครับ นะอยู่ ใน ที่พักอยู่ใน จุดที่เราตรวจพบของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ในกล่องนั้นก็ได้มีการเก็บรวบรวมเช่นเครื่องลายครามถ้วยชามนะคำชามโบราณต่างๆนะครับ นี่คือบรรจุพวกเครื่องเพชรนะพวกของมีค่านะเรา ใช้บรรจุอยู่ในกล่องมีการเซ็นกำกับนะซึ่งจะมีการตรวจสอบมีการคุมด้วยการใช้ CCTV ตั้งแต่เริ่มต้นนะจะเห็นได้ว่าเราระมัดระวังและรัดกุมรอบคอบเป็นอย่างมากครับ นี่คือยานพาหนะที่ตรวจยึดได้นะครับในส่วนต่างๆนะฮะ ทรัพย์สินที่ตรวจพบนะครับ มีจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆครับนะฮะ นี่คือจุดของผู้ร่วมก็คือพลตำรวจตรีโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์นะเปรียบเสมือนขุนพลคู่ใจนะครับ นี่คือในตู้เซฟนะฮะที่ตรวจพบในบ้านพักนะครับจะมีทรัพย์สินมีค่ามีพระนะที่มีราคานะ ราคาแพงๆนะฮะ มูลค่ามากมายมหาศาลที่ ตรวจพบได้ที่เพนท์เฮาส์นะขออนุญาตติดชื่อสถานที่แต่อยู่บริเวณถนนมหาดเล็กหลวงนะครับนี่คือรถที่ เป็นยานพาหนะที่ ยึดมาจากพลเอกโกวิทวงศ์รุ่งโรจน์ครับ นะส่วนอีกจุดหนึ่งคือบ้านของพันเอกอาคุตหลิมรัตน์นะก็คือเป็นเปรียบเสมือนนะมือขวาเป็นกุนซือคู่กายของ พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการวางตัวตำแหน่งต่างๆหรือการที่จะออกความเห็นในเรื่องของแผนผู้นี้จะเป็นคนคิดนะเป็นเหมือนเสนาธิการขุนพลคู่กายนะฮะก็ได้ค้นพบทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะมีทั้งทองรูปพรรณนะพระนะเครื่องเพชรนะครับโฉนดที่ดินนะครับรถยนต์นะและทรัพย์สินที่มีค่าอีกมากมายนะครับ ซึ่งนะรวมแล้วนะครับในส่วนของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์เราได้มีการตรวจค้นทั้งสิ้น 11 จุดนะครับส่วนของพลตำรวจโกวิท 1 จุดนะส่วนของนี่คือรถมอเตอร์ไซค์ของ พันตำรวจเอกอาวุธหรืออ้ำนะครับ เป็นฮาร์เลย์กับดูคาตี้รถที่มีมูลค่าสูงนะครับราคาสูงนะอีกส่วนหนึ่งเป็นจุดของพันเอกอาวุธอีก1จุดนอกนั้นเป็นจุดของบริวารนะเป็นบริวารอีก3จุดรวมทั้ง15จุดซึ่งเราจะมีการตรวจค้นต่อไปวันนี้เช้านี้ก็มีการตรวจค้นครับก็พบของกลางเพิ่มขึ้นมานี่คือชาร์ตเครือข่ายนะความเชื่อมโยงนะ จะเห็นได้ว่านะการทำงานเป็นแก๊งชาร์ตนะว่ามีพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์นะเป็น center นะเป็นคนคอยมอนิเตอร์สั่งการนะ <coughs> การแสวงประโยชน์ต่างๆก็จะมี ผู้สำคัญที่เกี่ยวข้องก็จะมี พันเอกอัครวุฒิและพลตำรวจตรีโกวิทนะครับในส่วนของการนำเสนอ ซึ่งการตรวจค้นผมขอสรุปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับนี่คือสิ่งที่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ดำเนินการแล้วก็ได้รวบรวมข้อมูล และก็ ความเชื่อมโยงต่างๆของ พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ กับพวกนะครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เรามานำเสนอหรือนำมาแถลงให้ผู้สื่อข่าวเพื่อ ไขข้อข้องใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นการสร้างภาพหรือทำขึ้นเพื่อ ยัดเยียดหรือกลั่นแกล้งข้อกล่าวหาให้พลตำรวจ โทพงศ์พัฒน์กับพวกนะครับมันมี พยานหลักฐานที่ประกอบหรือยืนยันให้ได้เห็นชัดว่า เขาได้ร่วมกันกระทำความผิดจริง อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง อีกหลายๆส่วนที่เราไม่สามารถนำมาเปิดเผยหรือนำมาบอกได้เพราะมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆอีกส่วนหนึ่งซึ่ง เราจะได้ทำการสืบสวนจับกุมหรือขยายผล ในเรื่องทรัพย์สินที่นำไปซุกซ่อนไว้นะครับซึ่งเราเชื่อว่า จากพยานหลักฐานที่ ในที่เกิดเหตุที่หรือที่ เราไปค้นพบเนี่ย มันมีร่องรอยหรือเครื่องบ่งบอกหรือชี้แนะว่ายังมีทรัพย์สินที่ถูกนำไปซุกซ่อนในที่ต่างๆซึ่งเรายังตามไม่เจอนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้อง ไม่สามารถที่จะนำรายละเอียดหรือข้อมูลทุกเรื่องนะครับมาชี้แจงได้ในวันนี้ ส่วนในวันนี้มีคำถามใดที่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจะชี้แจงหรือบอกได้เราก็จะบอกเท่าที่สามารถจะทำได้ตรงนี้ต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ จากนี้ สื่อหรือ ท่านใดอยากจะมีคำถาม ผมกับคณะทำงานเชิญครับ
ขออนุญาตถามค่ะสจีจากช่อง7นะคะท่านคะหลังจากที่ควบคุมตัวพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์แล้วเนี่ยมีการสอบถามรายละเอียดสอบปากคำเนี่ยท่านให้การว่าอย่างไรบ้างคะ
ท่านให้การรับสภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
ข้อมูลนี้เรามีมานานมากน้อยขนาดไหนแล้วคะท่าน
ก็พอสมควรนะครับ ก็เราได้รับการร้องเรียนนะครับจาก ข้าราชการตำรวจ ว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายมีการเรียกรับผลประโยชน์ ในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือ วัตถุสิ่งของต่างๆแล้วก็ มีการร้องทุกข์ร้องเรียนเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่ง ร้องเรียนมาที่ตัวผม ร้องเรียนไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ร้องเรียนไปที่อื่นๆนะครับ ทั้งตัว พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์เองพลตำรวจตรีโกวิท พลตำรวจตรีบุญสืบนะครับ ก็มีเรื่องร้องเรียนนะครับก็ตรงนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาพอสมควรนะครับ
การซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมีการสาวถึงตำรวจที่มาขอซื้อไหมคะท่าน
ครับแล้วก็มีรายละเอียดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผมและทีมงานสามารถตอบคำถามได้เท่าที่ตอบได้ เพราะมัน ยังจะต้องเชื่อมโยงไปกับบุคคลอื่น ซึ่งเกี่ยวข้อง ทั้งผู้ที่เสนอผลประโยชน์ เพื่อที่ตัวเองจะได้รับผลประโยชน์ ตรงนั้นก็ เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ถ้าเกี่ยวโยงหรือเชื่อมโยงกับใคร เราก็ต้องดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ มีครับ ก็คงจะหลายท่านนะฮะ ก็มีทุกระดับนะครับ ก็ถ้าพยานหลักฐานหรือ ข้อมูลเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับใครเราก็จะดำเนินการโดยไม่มีการละเว้นครับ
ทั้งหมดในกระบวนการ
คดีที่
ท่านพงษ์พัฒน์เป็นหัวหน้ากระบวนการเลยใช่ไหมฮะ
ผู้ต้อง
ทีละคนครับ
ทั้งหมดอยู่ในกระบวนนายตำรวจที่ว่าเนี่ยยังมีอีกเนี่ยอยู่ในกระบวนการแล้วก็มีท่านพงษ์พัฒน์เป็นหัวหน้ากระบวนการโดยผู้เดียวไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านคะ จากรอยเตอร์ค่ะ อยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าโดนคดีหมิ่นประมาทนี่คือพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าหมิ่น ยังไงประมาณไหน
ครับก็เป็นไปตามที่แจกข่าวนะครับว่า บุคคลทั้งหมดเนี่ยใครได้แอบอ้าง หรือกล่าวอ้าง นำไปสู่การ แสวงหาผลประโยชน์ในทุกรูปแบบทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งยกย้าย บ่อนการพนัน นะครับ น้ำมันเถื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นการแอบอ้างกล่าวอ้างครับ
จากโพสต์ทูเดย์นะครับ ผู้ต้องหาที่บุกรุกป่าครับ ผืนป่าตรงนี้มันส่วนไหนครับใช่ที่จังหวัดราชบุรีไหมครับ
ใช่ครับ
ทำเป็นรีสอร์ทหรือเปล่าครับท่าน
ทำธุรกิจนะครับครับ
มีส่วนเชื่อมโยงกับพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ไหมครับ
ก็เกี่ยวข้องเชื่อมโยงครับ
ท่านคะสอบถามนิดนึงการเสียชีวิตของพันตำรวจเอกอัครวุฒินะคะตกลงแล้ว เสียชีวิตท่านชี้แจงเหตุ เหตุที่แท้จริงนิดนึงได้ไหมคะ
ครับเดี๋ยวจะให้ ทางนครบาลซึ่งรับผิดชอบเรื่องการสอบสวนชี้แจงครับ
ครับกราบเรียนท่านผบ.ตร.พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจตรีขอโทษครับพลตำรวจตรีวิสูตร ฉัตรชัยเดช ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ในฐานะเป็นตัวแทนของกองบัญชาการ ตำรวจนครบาล ขออนุญาตชี้แจงกรณีการตายของ พันตำรวจเอกอัครวุฒินะครับ ลิ่มรัตน์ หรือชื่อเล่นว่าอ้อนะอ้ำครับผม สำหรับเรื่องนี้นะครับพนักงานสอบสวนสน.พญาไทได้รับแจ้งเหตุเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2557 ว่า มีการ ตายที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎพนักงานสอบสวน พร้อมด้วยแพทย์ได้ร่วมกันทำการตรวจชันสูตรพลิกศพผู้ตาย และได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งพยานบุคคล พยานเอกสารพยานการตรวจสถานที่เกิดเหตุ เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปการตายของ พันตำรวจเอกอัครวุฒิ เป็นเรื่องของ การตายโดยผิดธรรมชาติ โดยการฆ่าตัวตาย และเป็นการตายที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทางอาญา ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเจ้าพนักงาน พนักงานสอบสวนสน.พญาไท ได้ส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพ คดีนี้ ไปยังพนักงานอัยการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2557 ครับ
กระโดดลงมาในที่ตึกที่โรงพยาบาลเหรอคะหรือที่ไหนคะ
ในรายละเอียดในสำนวนขณะนี้ เราได้ส่งไปยังพนักงานอัยการแล้ว รายละเอียดนั้นเราไม่สามารถจะเปิดเผยได้เป็นการก้าวล่วงอำนาจของพนักงานอัยการ ครับ
จาก Channel News Asia ครับสังเกตว่าหลักฐานที่จับมาได้นี่มีอยู่เยอะมาก ทางท่านตำรวจคาดการณ์ว่า พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกนี่ ทำกิจกรรมเหล่านี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็คง หลายปีนะครับแต่นานแค่ไหนคงระบุไม่ได้นะครับแต่ก็ คงหลายปีครับ
จากการสอบปากคำอะค่ะท่านพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ให้การว่าทำไมถึงพฤติการการซ่อนทรัพย์สินถึงดู ผิดปกติแบบนี้
คงเป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่าครับแล้วก็ คงเป็นการที่จะ ฟอกเงิน นะครับเป็นการฟอกเงิน
ท่านครับ มีบอกว่ามีการ ขายตำแหน่ง 3-5 ล้านนะครับ เป็นนายตำรวจระดับไหนครับ ไม่ได้ไหมเป็นที่ไม่ได้ ที่ไมค์ได้ไหมครับ ไม่ที่ไม่ได้
ครับปรีชาจากเนชั่นนะครับ ที่บอกว่ามีการซื้อขายตำแหน่งนะครับ3-5 ล้านเนี่ยครับเป็นนายตำรวจ ระดับไหนนะครับ แล้วก็มีทั้งหมดประมาณกี่คนครับท่าน
เรื่องจำนวนเงินนี้ไม่ยืนยันนะครับแต่เป็นเรื่องการแต่งตั้ง ในหลายๆระดับนะครับก็คือในระดับที่อยู่ใน ขอบอำนาจหรืออยู่ในอำนาจของพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ที่สามารถ กระทำได้ครับ ครับ
ท่านฮะของกลางจำนวนมากเนี่ยเชื่อว่าได้มาจากการเรียกว่ารับผลประโยชน์หรือว่ามีการยักยอกจากของกลางในคดีต่างๆไหมครับ
คือ เงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ถูกต้อง คือเงินที่ ไปเปิดบ่อนการพนันนะครับ วิ่งเต้นโยกย้ายซื้อขายตำแหน่งนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ น้ำมันเถื่อนครับที่เป็นหลักๆนะครับในส่วนอื่นๆเป็นเรื่องที่อยู่ในสำนวนการสอบสวนหรืออาจจะต้องไปเชื่อมโยงกับ บุคคลอื่นๆซึ่งเราจำเป็นจะต้องสืบสวนจับกุมต่อไปอันนี้เราขอยังไม่เปิดเผยหรือยังไม่ชี้แจงครับ
บ่อนการพนันที่บอกว่าอยู่ย่านไหนคะแล้วก็มีการปิดไปหรือยังหรือว่ามีการตรวจสอบหรือยังคะ
ก็บ่อน การพนันในอดีตที่ผ่านมานะครับ
ใช่พระรามเก้ารัชดาหรือเปล่าคะ
ก็ทั่วประเทศครับ
ท่านครับทำเป็นขบวนการใหญ่ลักษณะนี้แล้วก็ทำมาสักระยะหนึ่งอย่างที่ท่านว่าที่ผ่านมาไม่ระแคะระคาย ผู้บังคับบัญชาที่เหนือขึ้นมาบ้างเลยเหรอครับ
ผมไม่ทราบนะครับ ผู้บังคับบัญชาในอดีตท่านคิดยังไง แต่ในสมัย ยุคสมัยของผม ใหญ่แค่ไหนก็จับครับ
ท่านครับมนตรีจากข่าวสามมิติครับที่ว่าบ่อนการพนันทั่วประเทศหมายความว่า ในหัวเมืองอื่นๆในต่างจังหวัดก็ส่งเงินเข้ามาที่นี่แหละครับ
คือ ในอดีตเนี่ยใครก็รู้ว่าพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์มีอำนาจแค่ไหนนะครับแหล่งผลประโยชน์ ที่ผิดกฎหมาย ก็ คงจะต้องส่งหรือจ่ายให้พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์กับพวกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ เราทุกท่านรู้ดีกันอยู่ ในอดีตนั้นผู้บัญชา รู้หรือไม่รู้ผมไม่ทราบ แต่ไม่มีการดำเนินการ ก็เรียนซ้ำอีกทีนะครับว่า ในยุคสมัยผม1 ปีที่อยู่บนตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผมจะไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการสร้างหรือวางมาตรฐานวางกฎวางเกณฑ์ ให้ผู้ที่จะ มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต่อจากผมสามารถ ยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ วางกรอบ สร้างคุณธรรมนะครับธรรมาภิบาล ขึ้น ใหม่ ในกองบัญชาการ สอบสวนกลางครับ
แสดงว่าผลประโยชน์ที่พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ แสวงหาอยู่ที่ผ่านมานี่คือแอบอ้างเบื้องสูงหมดเลยเหรอคะ
ขออนุญาตไม่ตอบครับ
จะ ต่อเดือนเนี่ยน่าจะมีเงินหรือผลประโยชน์เข้ามายังท่านพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์เนี่ยเท่าไหร่ฮะ
รายละเอียดตรงนี้ชี้แจงไม่ได้จริงๆแต่ว่าก็มาจากแหล่งหลักๆที่ผมได้ชี้แจงไปตั้งแต่ต้น ก็คง เป็นทุกหน่วยที่ท่าน พลตำรวจโทพงศ์พัฒน์ท่านรับผิดชอบ ก็ลองไปพิจารณาดูว่าหน่วยไหนบ้างที่สามารถจะ ส่งผลประโยชน์ถึงได้นะครับ
ท่านคะขอสอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
กรณีที่หัวคือท่านพลตำรวจโทพงศ์พัฒน์นะคะ แต่ว่าคนที่จะถูกตามมานี่มีนายตำรวจท่านอื่นมีนักการเมืองหรือว่ามีนายทหารด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ต้องสอบสวนสืบสวนกันต่อไปครับตรงนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่า พูดไปมันก็ อาจจะไม่ตรงกับคำตอบที่ผมตอบไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ท่าน
ขอบคุณครับ
คะล่าสุดท่านพงษ์พัฒน์นี่ยังไม่ได้ถูกนำตัวไปส่งฟ้องไปส่งฝากขังใช่ไหมคะ
อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ฝากขังแล้วครับแต่ว่าเราอยู่ในระหว่างการสอบสวนขยายผล
ก็คือนำตัวท่านออกมาคนเดียวที่มาสอบปากคำเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คนอื่นนี่ถูกฝากขังหมดเรียบร้อยทุกคนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีใครได้รับประกันนะคะ
ไม่มีครับ
ในเร็วๆนี้จะมีหมายจับเพิ่มเติมอีกไหมครับท่านครับ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับตอนนี้ตอบไม่ได้
มีประกันเป็นในคดีของการบุกรุกป่าสองท่านนะครับมีประกันแค่สองท่าน
คือ
ม่วงนวลครับ โกวิทม่วงนวล
ท่านโกวิทกับภรรยานะคะที่ได้รับประกันสองคน
ภรรยาสองท่านเท่านั้นที่เหลือถูกควบคุมตัว
ในกรณีเป็นกรณีนั้นเป็นกรณีที่บุกรุก ป่านะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ